ครับผม รับเพิ่นขึ้นมาซื้อเสบียงแล้วอะ จัดเรียบร้อยแล้วครับ ไป เตรียมส่ง โอเค พนักงานมาแล้วครับ สี่เข่ง ข้าวสารด้วย ถ่ายข้าวสารไหมครับ กระสอบใหญ่โพด มันสิยกขึ้นเรือบ่ได้ ไปครับ เอาลงไปรับในเรือ
สักอันเลย จะไม่มีใช้นะ สักอันไปเลย
เดี๋ยวไม่ต้องก็ได้พี่ลูก มัน อันนี้ไปทั้งเข่งเลย อึ๊บ ปล่อยนะ ไป อึ๊บ โอเค
เรือ เรือ 5 โลครับ
ไป เตรียมตัวออกเดินทาง ถึงแล้วครับ เป้าหมายครับ เตรียมเทียบลำครับ พนักงานไปเซเบอร์เนาะ
อันนั้นเด็กจะเอาใส่ตะกร้าดีกว่า
ที่มันจะขาดง่ายๆ เอามาก่อนเลย
ให้เรายกไปก็เรียบร้อย
โชคดีครับ เหลืออีกเที่ยวหนึ่ง หนักๆ อยู่ เอาตะกร้าลงมาเลย เที่ยวสุดท้าย เรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยครับ เตรียมเดินทางกลับบ้าน